สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน สวัสดี เย็นๆวันอาทิตย์นะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอให้ดูนะครับ ให้พิจารณาดูคันหนึ่งนะครับเผื่อท่านใดหาอยู่ อ่าก่อนอื่นเลยลืมไม่ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ พี่ทาง ภูพานนะครับ สกลนครแล้วก็ เอฟ ซี ทางด้านของสีชนนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ ลืมไม่ได้เลยก็คือ เอฟ ซี ลุงนะครับ ลุงที่มาจากราชบุรีนะครับ มาจากจอมบึงราชบุรี มาสองสามทุ่มเลย ขอบคุณมากเลย มา มา มาหากันนะครับ แล้วก็ มาอุดหนุนกันขอบคุณมากเลย อ่า ผมมี สี่สิบเจ็ด เอส พี นะครับ มานำเสนอละ สวยๆเลยเพิ่งลงจากรถนะครับ อุปกรณ์ยังไม่เอาลงยังคาโฟกลิฟอยู่เลยนะครับ ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงก็สวยนะครับ มีหลายขนาดให้เลือกอยู่นะครับ มี เดี๋ยวจะมีห้าสิบแรงสวยๆเข้ามาคันหนึ่งนะครับห้าสิบแรงพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาลืนมาถึงนะครับ ใครหาอยู่ก็เตรียมตัวโทรมาถามกันได้เลยนะครับ รถที่นี่เป็นรถคัดสภาพนะครับ ไม่ได้รื้อไม่ได้ซ่อมขาย นำเรียนอย่างนี้นะครับ ขายเดิมๆอย่างเดียว คัดเข้ามา อ่า มาดูคันนี้กัน สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะครับ ตัวนี้เป็นรถทางเลือกที่ที่น่าเล่นตัวหนึ่งนะครับ น่าเล่นนี่ทำไมถึงบอกน่าเล่น เพราะว่าราคาเขาเนี่ย ราคาเท่ากับ สี่สิบ แรงเลยนะครับ สี่สิบเจ็ด แรงตอนนี้เรทราคาพอๆกัน แต่ตัว สี่สิบเจ็ด แรงเนี่ยเขาจะเป็น เขาจะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ สี่สูบ สองพันสองร้อย ซีซีนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ เครื่องยนต์สี่สูบ เลทน้ำหนักนะครับผานหลังยกได้ตันสามนะครับ ถ้าเป็นสี่สิบแรงเนี่ยเขาจะยกได้ ไม่ถึงตันนะครับเก้าร้อยแปดสิบ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ เครื่องยนต์สามสูบ สี่สิบแรงก็สวยๆก็มาสองคันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยค่อยรีวิวให้ดูนะครับ สามหกแรงก็ลุงก็คอยรับได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ ลุงมาสามทุ่มเลย อ่ะมาดู สี่เจ็ด กันนะครับ สี่เจ็ด แรง แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี เดิมๆนะครับเพิ่งลงมาถึงดิบๆเลยเมื่อกี้นี้ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ อ่ะดูทั่วๆไปกันก่อน ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้เป็นรถคัดเข้ามานะครับ ชั่วโมงอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบ สดๆเลย รถภาคอีสาน เดี๋ยวผมส่องให้ดูช่วงล่าง สวยๆนะครับช่วงล่างรถ รถแห้งๆ รถแห้งๆสวยๆนะครับ ท่าน สวยไม่สวยก็ standard ของมือสองก็มาดูกันนะครับมาดู ให้เห็นกับตานะครับเพราะว่ามาตรฐานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนว่าสวยบางคนว่าไม่สวย น็อตล้อนี่รู้สึกจะยังไม่เคยถอดนะครับ ผมสนับสนุนให้มาดูนะครับซื้อรถมาดู เพราะว่าจะได้เห็นกับตานะครับ บางที มาตรฐาน ต่างกันใต้บางคนก็สวยๆอยู่นะครับดีๆอยู่ อ่ะดูท้ายกัน ท้ายเดิมๆนะครับเดิมๆเป็นยังไงอ้าวดูนะครับ ซีลซีลยังไม่เคยแกะนะครับซีลเดิมๆ ไม่รู้จะส่องให้ดูมุมไหนละนะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด ฝาหลังเป็นอะไรเอ่ยสองสองคูณห้า อี นะครับ สองสองคูณห้า อี คัดตรงคัดท้ายก็ยังดีอยู่ นะครับ ขายตามสภาพนะครับมาดูเอา ราคาประมาณสี่สิบแรงนะครับ เดี๋ยวดึง พี ที โอ ดู อ้าว เต็มเปี้ยนะครับรู้สึกจะยังไม่เคยปั่นด้วยนะครับ หูลงหูลากมีนะครับ หูลงหูลากมีท้ายก็ ไม่รู้จะส่องให้ดูมุมไหนนะครับอยากดูมุมไหนก็ทักทายมาเดี๋ยวผมส่องให้ดู หรือว่าคาใจตรงไหนมุมไหน ตรงไหนข้องใจว่ากลัวจะไม่เดิมไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับทักส่วนตัวมาได้ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู รถตัวนี้เป็นรถทางเลือกที่ที่น่าใช้นะครับเพราะอะไรถึงว่าน่าใช้เพราะมันเป็น มันเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับท่านใดที่ มีงบประมาณก้ำกึ่งนะครับอยากได้สี่สิบแรง ราคาสี่แรงกับสี่เจ็ดเท่ากันนะครับบางคนมาก็ตัดสินใจเอาสี่เจ็ดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สองพันสองร้อย สองพันสองร้อย ซีซี แต่สี่สิบเนี่ยมันจะเป็น หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับมันก็ rate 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 เครื่องยนต์มันต่างกันนะครับ อ่าดูท้ายดูดูช่วงล่างกันนะครับ ช่วงล่างก็แห้งๆใสๆดีนะครับรถ รถไม่ได้แช่น้ำนะครับ ไม่ได้แช่น้ำนี่เนื้อตัวจะเป็นอย่างนี้อ่ะดูใกล้ๆ ผมพยายามจะ ส่งให้ดูช้าๆนะครับช้าๆนิ่งๆมันจะได้จะได้ จะได้ดู จะได้ดูออกนะครับ เอาทีละคันเน้นๆไม่ได้ หลายคันนะครับยางหลังก็ ยางหลังผมให้เจ็ดสิบนะครับใช้ได้อีกใช้ได้อีกนานนะครับ ยางหน้าก็ ห้าสิบหกสิบนะครับ อยู่ได้อีกนานอยู่ คันนี้ใส่ท่อสูงมาเลยนะครับทะบงทะเบียนก็มีนะครับรถทุกคันเน้นทะเบียนชุดโอน มีสติ๊กเกอร์แปะหัวมาด้วยผมยังไม่ได้แกะออกนะครับ ให้ดูเดิมๆกันก่อน สนใจก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สามนะครับรถไถสวยสูงเนิน คันนี้ก็สวยนะครับเพิ่งมาถึงเดี๋ยวผมนำเสนอให้ราคาเล้าใจเลยยันมาห้าสิบเอ็ดใครหาอยู่ เตรียมตัวโทรมาคุยกันได้นะครับราคานี่ ราคาไม่แพงนะครับ สนใจศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สามนะครับรถไถสวยสูงเนิน ราคานี่เอ๊ะลืมให้ดูโรตารี่ไปโทษทีนะครับโรตารี่เขานี่สวยๆเลย ท่านใด ท่านใดอยากได้ อยากได้โรตารี่ด้วยก็ โทรมาถามได้นะครับ เอโรตารี่ โรตารี่ สภาพดีๆอยู่นะครับ พี ที โอ ก็เสียบไม่กี่ครั้งหรอกเมื่อกี้ผมดึงดูเหมือนไม่เคยเสียบเดี๋ยวดูใหม่ครับ อ่าปึ๊บดูช้าๆ ฟันเต็มเปี้ยอยู่นะครับ เหมือนไม่มีรอยสึกรอยอะไรนะครับ แต่ก็แต่ก็มีรอยเสียบอยู่ครับมีรอยเสียบอยู่ แต่ยังเต็มอยู่ อ่าทั้งเซ็ตนี่เอาไป ไปเท่าไหร่ดี สี่แสนห้าหมื่นห้าพันบาทกันแล้วกันนะครับ ราคาเท่าสี่สิบแรงเลยมาเลือกเอาถูกกว่าสี่สิบอีก สี่สิบ สี่แสนแปด สี่แสนเจ็ดนะครับไอ้นี้สี่แสนห้าหมื่นแปดพันบาทนะครับ สนใจศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สามรถไถสวยสูงเนินนะครับ ขอบพระคุณครับ เอฟ ซี ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยนะครับวันหยุดยาวเดินทางไปไหนมาไหนก็ ด้วยความระมัดระวังกันขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ